สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝนตกแล้วพ่อพลเพิ่งมาจากตัดหญ้าค่ะ มันจะมาได้เหรอพ่อพลรถมันกระสิติดตัว จะขึ้นมาได้ไหมนั่นน่ะ ไม่ใช่รถมันจะติดตรงนั้นเหรอ ขึ้นไม่ได้นะคะแม่แม่ติดค่ะ ติดค่ะ ขึ้นไม่ได้ค่ะ ถอยกลับคืน ฝนก็เทลงมาเลยบัดนี้ โอ้ ฝนไหม มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะคะ มันติด ฝนมาแล้ว โอ้ ฝนเทบึมบึมมาแล้วค่ะ โอ้ตกแห้งเลยบัดนี้ โอ้โห โอ้โห ตกแห้งแท้ คุณแม่ฝนตกแรงแล้ว ตกกลางวันเลย โอ้พ่อโอเล่ หันหน้าหาฝนเลยนะคะ น้องว่าฝนตกแรงแล้วลูก โอ้ดูมือทักทายฝน มือทักทายฝนนะคะ อ้าวสดชื่นกันไหมล่ะฝนมาแรงขนาดนี้ ฝนมาแรงมาแรงมากเลยค่ะ ฝนตกแห้งเลยแม่แม่จ๋า ตกแรงตกแรง ชุ่มฉ่ำมากเลย น้องว่าชุ่มฉ่ำไหมลูก ชุ่มฉ่ำไหม ชุ่มฉ่ำไหมฝนตก หึ โอ้โยกอย่างเดียวเลย มาหน้าบ้านแล้วนะคะทีนี้ โอ้ยคือมาแห้งเถอะเนาะ พอ พอแล้ว ติดเตียง เดินหน้าอีก โอ้โห แม่ดาวก็เอากล้วยใส่เข่งยังไม่เสร็จนะคะ โอ้ เอาต้นมันปลูกได้เลยตัวนี้ เดี๋ยวเอาต้นไปปลูก ได้เลยนะคะ ดูดูค่ะ อาหารทรงแม่ลูกนะคะเพียบพร้อมมากเลยนะคะ กล้วยโอ้โห น่าทานมากๆเลยแม่แม่จ๋า กล้วยเหลืองอารามเป็นตะเสบค่ะ ดูค่ะ เสบียงพร้อมนะคะวันนี้หญ้าเนเปีย ต้นสับปะรด แล้วก็กล้วยนะคะ เหลือแต่อ้อยนะคะ อ้อย ตอนนี้ ยังไม่มีอ้อยนะคะ ก็กินสลับกันนะคะ เพราะคนก็จะลงหญ้า ไว้บนเตียงนี่แหละค่ะ หญ้ามาจากช่องดาวมงคลนะคะที่ ให้หญ้านะพ่อพลก็ไปตัดกับพ่อควานหน่วยเพิ่งมาถึงนะคะ เพิ่งมาถึง โอ้ได้กล่องข้าวด้วยบ่แจกกล่องข้าวด้วยบ่พ่อพล
อือฮึ ที่เรียกว่าข้าวกล่องไม่ใช่กล่องข้าว
เดี๋ยวเสร็จแล้วพ่อพลก็จะลงนะคะ ตอนนี้สองแม่ลูกของเราก็กินต้นสับปะรดนะ วันนี้ก็มีทั้ง ต้นสับปะรดหญ้าเนเปียแล้วก็กล้วยนะคะ หลากหลายเลย ฝนตกมาไปแล้วค่ะคุณ ไปแล้วไปแล้ว วันนี้อาหาร พร้อมเพรียงหลากหลาย โอ้ดูดูเด็กน้อยกินต้นสับปะรด อร่อยไหมลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินหันหลังให้กันเลยนะ คุณแม่ กินให้หมดเกลี้ยงหน่อยเด้อ เอาอ้วนเอ้ย เออ ทากิน ทากินอร่อยมากเลยครับ ผมกินไปด้วย โยกไปด้วย เต้นไปด้วยนะครับ ตกแป๊บเดียวค่ะ หยุดตกแล้วตอนนี้ คุณแม่ดาวรุ่งกับคุณพ่ออุเล่นะ หันหน้าจ้องมองตากันนะ อร่อยไหม อร่อยจังเลย เดี๋ยว พอพลลงหญ้า ฝนตกแดดออกแล้ว ลงหญ้าไว้บนเตียงนี่แหละค่ะ พอพลลงเสร็จแล้วนะคะ แม่ๆตัวนี้ กองเต็มเลย ยังไม่ได้เอาให้ส่งแม่ลูกกินนะคะ ตอนนี้ยังกินสับปะรดอยู่ ให้กินทีละอย่างค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ให้กินน้ำไป ดูสับปะรดกิน เต็มเลยนะ หญ้าก็หญ้าสับปะรดก็สับปะรดนะต้นกล้วยก็ต้นกล้วยนะ น้องวาหนูไม่เก็บกินให้หมดละลูกหึ อิ่มแล้วใช่ไหมนี่อย่างนี้ คงจะอิ่มแล้วนะคะแม่แม่ เกลือนเลยถ้าอิ่มแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ดูค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าไม่เก็บกินนะ อย่างนี้คืออิ่มนะ ให้กินน้ำไปเมื่อกี้นี้นะอิ่มเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามน้องด้วยนะคะ สวัสดีจ้า